สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนศรีแสงธรรมนะครับผมชื่อนายปองภพพิมพ์ทรัพย์นะครับเป็นประธานชมรมคนมีไฟนะครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอตัว submerse ใช้เราจะใช้สูบน้ำนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่งนะครับตัว submerse สองสองนะครับจะเป็นตัวของแผ่นโซลาร์เซลล์สามจะเป็นตัวตัวนี้ครับตัวเบรกเกอร์ แล้วก็สี่ จะเป็นตัวกล่อง control ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ห้านะครับจะเป็นตัวลูกลอยครับลูกเป็นลูกลอยไฟฟ้าครับผม อ่าก่อนอื่นนะครับ เอ่อเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับจะเป็นสเปคของตัว submerse นะครับ ตัวแรกนะครับโมเดลโมเดลจะเป็นรุ่น นี่ครับโมเดลจะเป็นรุ่นของตัว submerse นั้นๆนะครับ สองจะเป็นตัวของกำลัง กำลังของตัวนี้จะอยู่ที่อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็อันที่สามนะครับจะเป็น voltage ก็คือแรงดันของตัว submerse ตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับผม แล้วก็ max flow นะครับจะเป็นอัตราการไหลนะครับอัตราการไหลของตัว submerse ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ครับจะเป็น max head max head ตัวนี้นะครับ ก็คืออ่ามันอาจจะส่งสูงสี่สิบสามเมตรเลยครับผม อ่าจากนี้ไปถึงแทงน้ำเลยนะครับไม่เกินสี่สิบสามเมตร ส่วนท่อน้ำออกนะครับก็คือ อ่า outlet นะครับ outlet จะอยู่ที่ อ่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมส่วนไอตัวของอ่าตัว submerse ตัวนี้นะครับ อ่า อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นี่ ขนาดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะอยู่ที่สี่นิ้วเพราะฉะนั้นที่เราแนะนำนะครับก็คือจะเป็นให้อ่า เจาะนะครับ อยู่ที่หกนิ้วครับรูขนาดที่มันลงนะหกนิ้วครับผม ส่วนต่อไปนะครับตัวส่วนที่สองก็จะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ ในส่วนของแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยครับเรา เราจะต้องอ่าหากเป็น กำลังวัตต์ของแผ่นโซลาร์เซลล์นี่ที่มากหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับเป็นระบบยี่สิบสี่ระบบยี่สิบสี่โวลต์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้สามแผ่น ซึ่งเมื่อต่อเราจะเอามาต่ออนุกรมมันจะได้อยู่ที่เจ็ดสิบสองโวลต์นั่นเองครับผม ส่วนกำลังกำลังของ กำลังของตัว ของตัวแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าสเปคของเราเป็นยังไงตัวนี้ เลือกกำลังวัตต์ของแผ่นโซลาร์เซลล์กับตัว submerse ให้มันตรงกันด้วยครับผม ในส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นตัวของตัวเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ซึ่งมันจะทำหน้าที่ตัดไฟนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวที่สี่นะครับผม ตัวที่สี่ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องของตัวของ control ในสองช่องแรกนะครับ จะเป็นของ P บวก P ลบจะเป็นของ ไฟไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ต้องผ่านเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ผ่านมาตัวนี้นะครับ เข้ารูนี้ก็ได้นี่รูแรกนี่ครับ แล้วก็มาเข้าที่ P บวก P ลบ ส่วน สามช่องถัดมานะครับ ก็จะเป็น W V U นะครับ มันจะมีสติกเกอร์ตรง ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมี W V U นะครับ สติกเกอร์ติดไว้นะครับ แบบนี้นี่ ใส่ตามตรงนี้เลยนะครับผม W V U ส่วนสี่ช่องถัดมานะครับ ก็จะเป็น ตัว T H เอ่อ T H จะเป็นของน้ำตาลนะครับนี่ครับ T H จะเป็นของน้ำตาล T L เนี่ยครับจะเป็นของสีฟ้าส่วนคอมนะครับ C O M เนี่ยครับจะเป็นอ่าสายสีดำครับของตัวลูกลอยนั่นเองนะครับผม ในส่วนของการต่อของแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ต้องย้ำเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้แรงดันเนี่ยครับมันได้ตรงสเปคกับตัว submerse ก็คือ เจ็ดสิบสอง โวลต์นั่นเอง เราจะต้องเอามาต่ออนุกรม ต่ออนุกรมเพื่อให้แรงดันมันเพิ่มขึ้น แผ่นหนึ่งนี่ยี่สิบสี่โวลต์ยี่สิบสี่โวลต์แล้วก็มันมีทั้งหมดสามแผ่น ยี่สิบสี่คูณสามนี่จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับ โดยเรามาต่ออนุกรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาผ่านตัวนี้ครับ ในส่วนของเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ในส่วนของเบรกเกอร์เราจะเข้าตัวด้านบนนะครับ ส่วนตัวข้างล่างนี้จะเป็นสายไฟที่เราต่อไปเข้ากับ ตัวกล่อง control นั่นเองนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยครับ กล่อง control ครับ อ่า ในส่วนตัวนี้ตัวแรกนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ สองช่องแรก P บวก P ลบ สายน้ำตาลเนี่ยนะครับ จะเป็นสายของ เอ่อ P บวก ส่วนสีฟ้านี่จะเป็นสายของ อ่า P ลบนะครับ ส่วนอ่าสามสายตัวนี้นะครับนี่ จะเป็นสายของตัวปั๊มน้ำนั่นเองครับ ซึ่ง ดับเบิลยู วี ยู เนี่ยจะมีสติกเกอร์ติดมาให้เลยครับผม ดับเบิลยู วี ยู แล้วก็อ่าส่วนที่สามนะครับ ในกล่องกล่อง control ก็จะเป็นตัว อ่าสวิตช์ลูกลอย ลูกลอยนะครับอ่าสีจะย้ำอีกครั้งนะครับ ลูกลอยเนี่ยสีฟ้าจะเป็น ที แอล ส่วนน้ำตาลจะเป็น ที เอช ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นอ่า ซี โอ เอ็ม หรือว่าคอมนั่นเองนะครับผม แล้วอ่าเรามาดูการทำงานเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเอาตัวเบรกเกอร์เนี่ยขึ้นก่อนนะครับ เพื่อให้ไฟมันเข้าตัวกล่อง control นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูลักษณะการทำงานของ ตัว submerse นั่นเองนะครับผม submerse เนี่ยนะครับ หากอ่า ลักษณะหากลูกลอยมันลอยในลักษณะนี้นะครับ แสดงว่าบนแท่งน้ำแท่งน้ำของเราเนี่ยมันน้ำเต็มครับ แต่ ถ้าลูกลอยนะครับ น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งนะครับ ลูกลอยมันจะหย่อนลงแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ปั๊มสูบน้ำเนี่ยมันก็จะสูบเองโดยอัตโนมัติแบบนี้เลยครับผม อ่าครับ วันนี้ครับชมรมคนมีไฟนะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ